สวัสดีครับ ครั้งนี้เราก็จะมารีวิว SMP Alternative Destiny Infinity Super Inazuma Kick Set วันนี้ก็กลับมาอยู่กับของในไลน์ SMP Alternative Destiny กันอีกแล้วนะฮะ หลังจากที่ครั้งก่อนนะครับ ผมได้รีวิวตัว Gunbuster ไปนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็คลิกไปที่ตัว i มุมขวาบนนี้นะครับ ซึ่งในคลิปนั้นนะครับผมก็ได้พูดไปนะครับว่าผมคงไม่เอาตัว part เสริมอันนี้นะฮะ เพราะว่ามันแพงเหลือเกินนะครับ part เสริมอะไรก็ไม่รู้ราคาพอๆกับตัว Gunbuster เลยนะฮะ และสุดท้ายครับก็อย่างที่เห็นนะฮะ นี่แหละครับที่เขาเรียกว่ากลืนน้ำลายตัวเองนะฮะ ก็ตัดสินใจจัดมาจนได้นะฮะ ไปเริ่มดูกันที่ตัวแพ็กเกจเลยดีกว่านะครับสำหรับกล่องเนี่ยก็ดูพรีเมียมมากๆเลยนะครับ ยังคงคอนเซปต์เหมือนกับตัวกล่องของ Gunbuster นะครับ ข้างบนนี้ก็มีชื่อลายเขียนไว้นะครับว่าเป็น SMP Alternative Destiny ส่วนข้างล่างนี้ก็จะมีชื่อเขียนไว้นะครับว่าเป็น Infinity Super Inazuma Kick Set หรือว่า Infinity Super Inazuma Kick Set นั่นเองนะครับ ชื่ออย่างยาวเลยนะฮะสำหรับด้านข้างกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปตอนที่กำลังใช้ Double Buster Collider นะครับ ส่วนด้านหลังกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีให้ดูคร่าวๆนะครับว่ามีกิมมิคอะไรบ้างนะฮะ ก็จะมีตัว Effect Infinity Super Inazuma Kick ที่ไม่มีในอนิเมะนะครับ เป็น original ของ SMP ตัวนี้นะฮะ แล้วก็มี Buster Shield Double Buster Collider แล้วก็นอกจากนี้ยังเอาพวก Part Effect เนี่ยมารวมกันติดที่ฐานแบบนี้ได้ด้วยนะฮะ ด้านข้างกล่องอีกข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นตอนที่กำลังใช้ Infinity Super Inazuma Kick นะฮะ ส่วนด้านบนกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ และด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะฮะสำหรับตัวกล่องนี้นะฮะถือว่าใหญ่กว่าตัว SMP Gunbuster แล้วก็น้ำหนักเนี่ยหนักกว่ามากๆเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมมันถึงได้หนักขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวลองไปเปิดดูแผงข้างในกันคร่าวๆดีกว่านะครับ เมื่อแกะมาจากกล่องแล้วก็จะมีแผงอยู่ประมาณนี้นะฮะ เท่าที่ผมดูผ่านๆแล้วนะครับ ไม่ได้มีชิ้นส่วนอะไรเยอะมากนะครับ แต่ว่าส่วนมากจะเน้นขนาดใหญ่มากกว่านะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันคร่าวๆนะครับ เริ่มมาที่แผงนี้นะครับ อันนี้ผมก็เดาว่าน่าจะเป็นส่วนขากับส่วนแขนตอนที่ใช้ Double Buster Collider นะฮะ ซึ่งเขาก็ลงสีทองแล้วก็สีเงินมาให้แบบนี้นะครับ ค่อนข้างจะสวยเลยนะฮะ อันนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของ Double Buster Collider นะฮะ ซึ่งก็ขนาดค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าที่ผมคิดมากเลยนะฮะ แล้วนี่ก็จะเป็นส่วน part ตีนตะขาบของท่า Infinity Super Inazuma Kick นะฮะ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเป็นสีเทาล้วน แล้วก็พวกนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของฐานนะครับ ซึ่งขนาดเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเลยนะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นส่วนผ้าคลุมหรือว่า Buster Shield นั่นเองนะครับ ก็จะมาเป็นชิ้นอย่างนี้เลยนะฮะสำหรับแผงแล้วก็ชิ้นส่วนคร่าวๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าหลังจากประกอบเสร็จแล้วจะออกหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ จากแผงใหญ่ๆทั้งหมดนะครับ ก็ออกมาเป็น part เสริมพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวลองไปดูกันทีละอย่างนะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะฮะ part ตอนที่ใช้ Infinity Super Inazuma Kick part Double Buster Collider ส่วนแขน 1 คู่ ซึ่งตัว part Double Buster Collider ส่วนแขนก็จะมี detail อยู่แบบนี้นะฮะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีกิมมิคในการสามารถถอด part ตรงนี้ออกมาได้นะฮะ แบบนี้ เพื่อที่จะเปลี่ยนองศาของตัว Buster Collider นะฮะ เปลี่ยนมาใช้อันนี้แทนแบบนี้นะฮะ มันก็จะกางมากกว่า ถ้าเทียบกับแบบเดิมนะฮะ part Double Buster Collider ส่วนขา 1 คู่ Double Buster Collider ส่วนขาก็จะเหมือนส่วนแขนเลยนะฮะ ข้างในก็จะมี detail แบบนี้นะฮะ แล้วก็ยังสามารถปรับองศา part นี้ได้เหมือนกับส่วนแขนเลยนะครับ ก็ถอดออก แล้วก็เปลี่ยน จุดเสียบเป็นอันบนแบบนี้นะฮะ ก็จะกางออกมามากกว่า อันนี้ก็สามารถปรับได้แล้วแต่ชอบนะฮะ part Buster Shield part มือสำหรับเอาไว้วาง RX7 Machine Weapon RX7 ซึ่งตัวเล็กมากเลยนะครับ อันนี้ก็ระวังหายกันให้ดีๆนะฮะ part สำหรับรวม part อาวุธฐานตั้งซึ่งขนาดใหญ่มากครับ ขาตั้งรูปแบบต่างๆนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับเวลาใช้แต่ละ part แล้วก็อันนี้นะครับเป็นส่วนที่ผมแปลกใจมากเลยนะฮะ มันคือพลาสติกสำหรับเอาไว้หุ้มปลายของตัว part Infinity Super Inazuma Kick นี่นะฮะ เพื่อความปลอดภัยมันจะได้ไม่ทื่ออะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาลองดูวิธีการติด part ต่างๆ ลงไปที่ Gunbuster กันนะครับ เริ่มกันที่ part Buster Shield นะครับ ก็จะเป็นผ้าคลุมอยู่ข้างหลังนะฮะ ขั้นแรกนะครับ ก็ให้ถอดตรงส่วน part ตรงนี้ออกมานะฮะ แบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาติด part ที่มี Buster Shield ติดอยู่นะครับ แบบนี้นะฮะ Buster Shield มาติด part Buster Shield ลงไปก็จะได้แบบนี้นะครับ พอติดผ้าคลุมลงไปแล้วนี่ดูเท่ขึ้นมาเลยนะฮะ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ part ผ้าคลุมนี้นะฮะ มันเป็น part เดียวกันทั้งรุ่นแบบนี้เลยนะฮะ มันก็เลยแบบไม่สามารถขยับผ้าคลุมได้ตามที่เราต้องการนะครับ ก็ติดข้างหลังได้อย่างเดียวเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ part ผ้าคลุมเนี่ยมันหนักมากเลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าจัด balance ไม่ดีเนี่ยมันก็จะเอนไปข้างหลังนะครับ มันค่อนข้างจะถ่วงหลังหนักมาก ซึ่งเราก็สามารถขยับตัวผ้าคลุมได้แค่ยกขึ้นแบบนี้นะฮะ มันก็จะไม่สามารถทำเหมือนกับในอนิเมะได้นะครับ ที่เขาดึงผ้าคลุมเนี่ยมาคลุมข้างหน้าให้เป็นโล่ ใจหนึ่งเนี่ยผมก็อยากจะให้เขาทำออกมาเป็นผ้าจริงแล้วก็ฝังลวดเอานะครับ ถ้าเกิดทำอย่างนั้นเนี่ยผมว่าน่าจะออกมาเท่กว่านี้อีกนะฮะ ต่อไปมาดูวิธีการเปลี่ยนมาใช้ part Infinity Super Inazuma Kick กันบ้างนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากนะครับ แค่ถอดตรงส่วนเท้านี่ออกมานะฮะ แบบนี้นะครับ แล้วก็นำ part Infinity Super Inazuma Kick มาติดเข้าไปตรงจอย ข้อเท้าที่เราถอดออกมานะฮะ Super Inazuma Kick อันนี้ก็ pose เอาไว้เป็นท่าตอนใช้ Infinity Super Inazuma Kick นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่าท่านี้มันไม่มีในอนิเมะหรือว่าในเกมอะไรเลยนะฮะ มันเป็น original ของของเล่น SMP Alternative Destiny ตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่ามันเล่นยากมากเลยนะฮะ กว่าจะมาจัดท่านี้ได้เนี่ยคือใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ เนื่องจากว่าตัวเอฟเฟกต์อันนี้ครับ มันใหญ่มากแล้วมันก็หนักมาก มันถ่วงเท้ามากเลยนะครับ มันทำให้ action เอามา pose ท่านี้ยากมากเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่เขาให้ฐานอันใหญ่ๆอันนี้มานะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าเกิดว่าไม่ใช่ฐานเนี้ยก็เอาตัวนี้ไม่อยู่นะฮะ น่าจะ pose ท่านี้ไม่ได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนมาใช้ part Double Buster Collider แล้วนะครับ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนก็ไม่ยากเลยนะครับ ก็ให้ถอดขาแล้วก็แขนออกแบบนี้นะฮะ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ในส่วนของขาที่ถอดไปแล้วนะครับ ก็ให้ถอดส่วนข้อเท้าออกแบบนี้ด้วยนะฮะ ทั้งสองข้างเลยนะครับ จากนั้นก็นำ part Buster Collider เนี่ยมาติดเข้าไปนะครับ ที่ทั้งส่วนขาทั้งสองข้าง แล้วก็นำส่วนเท้าที่ถอดออกไปนะครับ กลับมาติดเข้าไป แบบนี้นะฮะ ต่อไปก็มาที่ส่วนแขนนะครับ ซึ่งในส่วนแขนเนี่ยผมแนะนำให้ติด part มือเข้าไปก่อน พอติด part มือเข้าไปแล้วนะครับ ก็ค่อยเอามาติดที่ส่วนแขนของ Gunbuster แบบนี้นะฮะ ติดเข้าไปทั้งสองข้างเลยนะครับ ดับเบิลบัสตาโคเรดาพอเปลี่ยนมาใช้ part Double Buster Collider แล้วก็โพสท่าดูจะได้แบบนี้นะฮะ อันนี้ก็เล่นยากอีกแล้วนะครับ เพราะว่า part เนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่นะฮะมันทำให้ค่อนข้างจะเกะกะเวลาจะโพสท่าใช้ท่านี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณอีกแล้วนะครับ ที่เขาให้ฐานอันใหญ่มาขนาดนี้นะครับ เพื่อที่มันจะได้รองรับการโพสท่าที่เกะกะแบบนี้นะฮะ ถือว่าดูอลังการมากเลยนะครับ แต่ว่าเล่นยากมาก ลองใช้ part มือที่เขาให้มากับเอาตัว RX7 มายืนบนมือก็จะได้แบบนี้นะครับ อันนี้เป็น part ที่ผมรู้สึกค่อนข้างจะงงกับเขาเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือเขาไม่ได้ทำเป็นเดือยให้ติดตัว RX7 ไว้ที่มือเลยนะครับ อันนี้ก็คือการเอา RX7 ไปวางเฉยๆเลยนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ อย่างที่บอกนะครับว่ามันตัวเล็กมาก มันมีโอกาสหายสูงมากเลยนะฮะ อยากจะให้ทำมาเป็นเดือยสำหรับติดที่มือไปเลย น่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่ามือเนี้ยมันก็ไม่ได้เอาไว้ใช้อย่างอื่นนะครับ นอกจากเอาให้ RX7 ยืนนะฮะ ก็ไม่เข้าใจเขาเหมือนกันนะครับว่าทำไมเขาไม่ทำมาเป็นเดือยให้ติด RX7 ที่มือไปเลย แต่ว่าพอโพสท่านี้แล้วก็ดูอลังการดีนะครับ มันทำให้รู้ถึงความใหญ่โตของกันบัสเตอร์นะครับ กิมมิคถัดไปนะครับก็จะเป็นการรวม part อาวุธไว้ที่ part นี้นะฮะ วิธีการก็ไม่ยากเลยนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีพวกเดือยอยู่หลายๆจุดนะครับ ให้เอาพวก part ที่เขาให้มาเนี่ยมาติดเข้าไปนะฮะ เริ่มจาก Double Buster Collider ส่วนแขนนะครับ ก็ติดเข้าไปที่ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็มาติดอีกข้างแบบนี้นะฮะ จากนั้นก็เอาส่วน Buster Collider ส่วนขามาติดเข้าไปที่ด้านบนแบบนี้นะฮะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ จากนั้นก็มาที่ส่วน Infinity Super Inazuma Kick นะฮะ ให้ถอดตรงส่วนเท้าที่ติดอยู่นี่ออกนะครับ แบบนี้นะครับ ให้เหลือแต่ตัวนี้นะฮะ แล้วก็ part นี้นะครับ มาติดเข้าไปที่เดือยที่อยู่ด้านในนี้นะฮะ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็นำส่วนเท้าที่ถอดออกไปเมื่อกี้นี้นะครับ มาติดเข้าไปตรงนี้นะฮะ ทั้งสองข้างเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วสุดท้ายก็นำ part เท้าอีกชิ้นหนึ่งมาติดเข้าไปตรงนี้นะฮะ จากนั้นก็นำทั้งหมดนี้นะฮะ มาติดเข้าไปที่ฐานที่เขาให้มานะฮะ เรียบร้อยนะครับ พอรวมอาวุธทุกอย่างไว้เป็นก้อนแบบนี้แล้วเนี่ย มันเหมือนกับหอยเม่นยังไงก็ไม่รู้นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวจะเอาตัวกันบัสเตอร์มาติดไว้ตรงนี้นะฮะ ซึ่งวิธีการจะเอาทั้งหมดเนี่ยไปติดที่หลังกันบัสเตอร์นะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องถอดตรงส่วนเท้านี้ออกนะฮะ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ค่อยนำตัวกันบัสเตอร์เนี่ยมาติดเข้าไปนะครับ เมื่อเอาไปติดที่หลังกันบัสเตอร์แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะฮะ ดูอลังการมากเลยนะครับ เห็นแล้วนึกถึง Game of Thrones นะครับ ซึ่งก็เป็นกิมมิคที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาให้มาทำไมนะครับ เพราะว่าในอนิเมะมันก็ไม่มีแบบนี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าเอาไปตั้งโชว์ทั้งอย่างนี้มันก็คงดูอลังการดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าถามผมแล้วเนี่ย ส่วนตัวผมว่าผมคงไม่โชว์อย่างนี้นะครับ เพราะมันเปลืองพื้นที่ในตู้มากเลยนะฮะ เพราะว่าฐานมันใหญ่มากนะครับ แล้วก็ตัวหนามๆข้างหลังเนี่ยมันยิ่งกินพื้นที่เข้าไปใหญ่อีกนะฮะ ถ้าเกิดว่าจะโชว์ท่านี้คงต้องโละหุ่นตัวอื่นออกจากตู้เลยนะครับเพื่อจะเอาตัวนี้วางเป็นยังไงกันบ้างครับกับ SMP Alternative Destiny Infinity Super Inazuma Kick เซตนี้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็น part เสริมที่ไม่ค่อยมีความจำเป็นที่จะต้องซื้อเท่าไหร่นะฮะ เนื่องจากมันอันใหญ่มากนะครับ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นข้อดีนะ เพราะว่ามันก็ได้ในความอลังการนะฮะ แต่ว่าข้อเสียของมันเนี่ยเยอะกว่านะครับ นั่นก็คือไหนจะเล่นยากนะครับ เก็บรักษาค่อนข้างยากอีกนะครับ เพราะว่าชิ้นส่วนมันใหญ่แล้วมันก็ค่อนข้างจะเป็นหนามๆแหลมๆเยอะนะครับ มันหักง่ายนะฮะ แล้วเวลาจะเปลี่ยน part เล่นแต่ละทีเนี่ยก็รู้สึกว่ามันลำบากเหลือเกินนะครับกว่าจะ pose ได้แต่ละท่านะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าจะเอาไปโชว์แบบเป็นหอยเม่นติดอยู่ที่หลังของกันบัสเตอร์นี่ก็อย่างที่บอกไปว่ามันกินพื้นที่มากๆเลยนะครับ สรุปก็คือผมรู้สึกว่า part เสริมอันนี้มันไม่ work เลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าจะทำเนี่ยผมก็อยากให้ทำออกมาเป็นสเกลธรรมดาดีกว่านะครับ ไม่ต้องแบบพิเศษใหญ่เวอร์ขนาดนี้นะฮะ เพราะถ้าเกิดทำตามในอนิเมะแล้วเนี่ย ถ้าเป็นสเกลทั่วไปมันก็ไม่ได้ใหญ่เวอร์ขนาดนี้นะครับ แล้วผมก็คิดว่ามันคงจะเล่นง่ายกว่านี้นะฮะ ไหนจะเรื่องของตัว figure RX-7 ที่เขาให้มาอีกนะฮะ มันตัวเล็กมากแล้วมันก็ไม่มีเดือยติดอยู่กับมืออย่างที่ผมบอกไปนะฮะ ก็ระวังหายกันให้ดีๆนะครับสำหรับคะแนนนะครับผมจะขอให้ไปที่ 5 เต็ม 10 ครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างน้อยนะครับ ผมค่อนข้างจะรู้สึกผิดหวังกับตัว part เสริมนี้นะฮะ เนื่องจากว่าราคาของมันนะครับค่อนข้างจะสูง แต่ว่ามันไม่ค่อยตอบโจทย์ในการหยิบมาเล่นสักเท่าไหร่นะฮะ ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะคุ้มราคานะครับ แต่ถ้าใครที่มีตู้โชว์ที่สามารถโชว์แบบเป็นหอยเม่นติดหลังกันบัสเตอร์ได้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะ work นะครับ เพราะผมก็ยอมรับนะครับว่าอันนั้นมันเท่มาก มันอลังการ แต่แค่มันกินพื้นที่ในการโชว์เฉยๆนะครับ หลังจากที่ประกอบแล้วก็เล่นมาสักพักแล้วเนี่ย ผมก็รู้สึกนะครับว่าตัว part เสริมอันนี้มันไม่จำเป็นเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครมีตัวกันบัสเตอร์ตัวนี้อยู่แล้ว แล้วอยากจะเพิ่มความอลังการ แล้วก็มีที่ให้ตั้งโชว์เหลือเนี่ย จะมีไว้เพิ่มความอลังการก็ได้นะฮะสำหรับการรีวิวในครั้งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่รับชมมาถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ มีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับตัว Infinity Super Inazuma Kick Set เซตนี้ หรือว่าจะเกี่ยวกับซีรีส์กันบัสเตอร์หรือว่าอยากจะติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์ให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะครับ ส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับครั้งนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้า ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ